สิงหาลูกๆพาเที่ยวตามใจแม่ วันแม่แห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะคะ ศิลปินแกรมมี่โกลด์อย่างอ๊อฟสุพนัท เอิญขวัญวรัญญา และเจมส์ชินกฤษก็ขอเป็นลูกที่ดีสักวันค่ะ งดรับงานเพื่อพาแม่ของตัวเองไปเที่ยวในสิ่งที่แม่อยากจะไป เรียกได้ว่าตามใจกันแบบสุดๆกันเลยทีเดียว เริ่มจากอ๊อฟสุพนัทนะคะ หนุ่มกระรอกน้อยกับคุณแม่จอย ที่แม่ลูกคู่นี้ไม่เคยจะห่างกันเลยค่ะซึ่งวันแม่ปีนี้แม่จอยก็ไม่ได้ขออะไรมากค่ะ ขอแค่ให้ลูกของแม่เป็นเด็กดีแบบนี้ก็พอ อ๊อฟสุพนัทก็เลยถือโอกาสนี้ป้อนขนมคุณแม่เพื่อเป็นการตอบแทน โดยหนุ่มอ๊อฟให้เหตุผลว่าปกติเนี่ยคุณแม่จะเป็นคนป้อนข้าวอ๊อฟอยู่เสมอ อ๊อฟก็เลยถือโอกาสป้อนขนมให้กับคุณแม่บ้าง ทำสิ่งเล็กๆน้อยๆให้ติดเป็นนิสัย เพราะสิ่งเล็กน้อยเหล่านี้อ๊อฟเชื่อว่ามันทำให้คุณแม่เรามีความสุขแบบไม่มีเงื่อนไขนั่นเองจ้าเอิ้นขวัญวรัญญากับคุณแม่แพง มาถึงคิวของนักร้องสาวเอิ้นขวัญกับคุณแม่บ้างนะคะ ที่คู่นี้คุณลูกต้องมาทำงานร้องเพลง มอบความสุขให้กับแฟนๆทั่วราชอาณาจักร ส่วนคุณแม่ก็ต้องอยู่ที่บ้านจังหวัดสกลนคร คอยเลี้ยงน้องเลี้ยงหลาน นานๆทีแม่ถึงจะลงมาอยู่กับลูกที่กรุงเทพ และในเมื่อแม่มาอยู่กรุงเทพทั้งที เอิ้นขวัญก็ไม่รอช้าค่ะ ขอทำหน้าที่ลูกที่ดี เพราะรู้ว่าแม่นั้นอยากได้หรืออยากทำอะไร โดยการพาคุณแม่ไปซื้ออุปกรณ์เสริมสวย และพาแม่ไปทำสปาหน้า ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่แม่ได้ทำอะไรแบบนี้ เห็นแม่มีความสุข ลูกก็พลอยมีความสุขไปด้วยจ้า หนุ่มเจมส์ชินกฤษและคุณแม่ตุ๋ย หนุ่มสุพรรณดีกรีเจ้าของเพลงฮิตติดปากอย่าง รักแฟนเก่ามากเท่าไรจะรักแฟนใหม่ให้มากกว่า ที่รู้ดีว่าคุณแม่ของตัวเองนั้นชอบเข้าวัดทำบุญ และเดินช้อปปิ้งตามตลาดนัดเป็นที่สุด แต่จะให้ไหว้พระหรือเดินตลาดที่จังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเกิด ก็คงไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่ หนุ่มเจมส์ก็เลยขอพาคุณแม่ตุ๋ยมาไหว้พระทำบุญที่วัดอรุณราชวรารามกันซะเลย ก่อนจะตบท้ายด้วยการพาคุณแม่ไปเดินเที่ยวซื้อของกันที่ตลาดวังหลัง คุณแม่ดาราส่งผ่านความน่ารักควักรูปลูกโชว์ในอินสตาแกรม ขอเริ่มจากคุณแม่คนแรกนะคะ มาช่าวัฒนาพานิชชีวิตของซูเปอร์สตาร์สาวคนนี้ เจอแต่เรื่องหนักถึงหนักที่สุด แต่สิ่งที่ทำให้มาช่ายังยิ้มสู้กับปัญหาได้ทั้งหมดก็คือ มาช่าเคยได้ให้สัมภาษณ์ไว้ค่ะว่า กายคือกำลังใจที่ทำให้ชาสู้ต่อกับเรื่องราวต่างๆได้ ต่อกันที่คุณแม่นางเอกซูเปอร์สตาร์กบสุวนันท์คงยิ่ง ที่ด้วยดีกรีของสาวกบแล้วทำให้ลูกสาวอย่างน้องณดา มีชีวิตไม่เหมือนกับเด็กทั่วไป แต่เมื่อน้องณดาโตพอแล้ว วงการนี้อาจจะได้ต้อนรับนางเอกคนดังอีกครั้ง ขยับมาที่หน่อยบุษกรกันบ้างนะคะ ก็เป็นคุณแม่อีกคนค่ะที่น่ายกย่องไม่แพ้กัน เพราะต้องดูแลสองลูกชายวัยแสบเฮี้ยว อย่างน้องคุณและน้องจุน แถมยังเป็นผู้จัดการละครไปในตัวด้วย ซึ่งคุณแม่คนเก่งคนนี้ก็มักจะโพสต์รูปน่ารักน่ารักของลูกชายทั้งสองคนอวดอยู่เสมอ ข้ามมาที่คุณแม่ลูกอ่อนกันบ้างนะคะ เริ่มที่นานาไรบีนากันเลย ที่รับเซอร์ไพรส์ก้อนโตด้วยการคลอดลูกแฝดชายหญิง น้องบีนากับน้องบูลีน งานนี้ภาระหนักของคุณแม่ยังสาว เลยหนักเป็นสองเท่าค่ะ เพราะต้องเลี้ยงดูลูกน้อยถึงสองคนในเวลาเดียวกัน ซึ่งถึงจะเหนื่อยแค่ไหนนะคะ แต่นานาก็ยังยิ้มได้ค่ะ เพราะลูกๆเนี่ยน่ารักเหลือเกิน มาถึงคุณแม่ที่เรียกว่าเสี่ยงมากกับการมีลูกนะคะ แต่เธอก็ยอมเสี่ยงอย่างสาวโอภัจิรา ที่ตอนท้องสาวโอเนี่ยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง และก็คลอดลูกสาวน้องแสนดีออกมาอย่างปลอดภัยสำหรับคนที่เป็นแม่ไม่ว่าจะเสี่ยงแค่ไหนแล้ว ขอให้ได้เห็นหน้าลูกแค่นี้ก็สุขใจเกินพอแล้วค่ะ มาถึงที่คุณแม่สาวสวยอย่างสาวพอลล่าบ้างนะคะ ที่ตอนนี้มีลูกสาวตัวน้อยอย่างน้องไลลา ที่น่ารักไม่แพ้คุณแม่ออกมาอวดกัน ตามต่อกันที่คุณแม่ที่อดทนสุดๆ อย่างแม่หนิงปณิตาบ้างนะคะ ที่ช่วงมีลูกสาวน้องนิรินใหม่ๆ ก็เกิดปัญหาว่ามีมือที่สามเข้ามาแทรกกลางภายในครอบครัว แต่เพราะความเป็นแม่ หนิงอดทนจนสามารถพาครอบครัวผ่านเรื่องนี้มาได้จ้า ปิดท้ายด้วยคุณแม่มือใหม่ที่เห่อลูกแบบสุดๆ อย่างสาวเอพรทิพย์ที่ในอินสตาแกรมของเธอเนี่ย ตอนนี้ก็มีแต่รูปลูกชาย น้องภูดิต เรียกว่าแข่งกับคุณสามีสุดเห่ออย่างคุณป๋อณัฐวุฒิแบบสุดๆ